สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ คุณได้อัศวินถือเหรียญกลับหัวส่วนเขาเป็นอัศวินถือคทานะ ก็ความสัมพันธ์นะคะ วันนี้คุณอาจจะงอนแฟนนะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณไม่สบายใจ หรือว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ offer ความรัก หรือว่าอะไรบางอย่างที่เขาต้องการให้กับตัวแฟนได้อะหรือว่าคนที่คุณคุยด้วยอะนะคะ แต่ตัวเขาไม่มองว่าเขามีพลังงานของคนใจร้อนนะเขาอยากได้อะไรบางอย่างนะคะ จากคุณแต่ว่าคุณน่ะยังไม่พร้อมที่จะให้ หรือว่ายังให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้พลังงาน unrequited love ขึ้นมา มีคนที่ต้องการในสิ่งที่อีกคนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะให้ตรงนี้ชัดเลยนะคะ ตอกย้ำกันเข้าไป มีไพ่ is up to you ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำตามใจของคนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยในตอนนี้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะ คนคุยแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้ว ถ้าคุณไม่เต็มใจจะทำอะไรบางอย่างให้เขาเนี่ย ก็ยังไม่ควรที่จะทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างควรจะเป็นการตัดสินใจที่มาจากความต้องการของคนทั้งสองฝ่ายเท่านั้นนะ